มาพบกับที่ดินวิวเขากันเลย ที่ดินวิวหลักล้านนะคะ ที่ดินตรงนี้เหมาะกับการทำรีสอร์ทหรือบ้านพักมากค่ะลูกค้า ที่ดินตรงนี้เรากำลังแบ่งอยู่เนาะเรากำลังแบ่งบล็อกขายอยู่นะคะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ลูกค้า ก็ที่ดินตรงนี้เดี๋ยวติ๊กคุยรายละเอียดเบื้องต้นให้ฟังก่อนนะคะ ถนนหน้าแปลงที่ดินเป็น สาธารณะ กว้าง 10 เมตรนะคะ เป็นที่ดินหินคลุกเนาะ ที่ดินตรงนี้เราขายเป็นที่ดินเปล่านะคะ ลูกค้าก็จะแบ่งออกเป็นเนื้อที่2ไร่3ไร่ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการซื้อที่ดินไว้ทำบ้านพักตากอากาศหรือรีสอร์ทนะคะ เป็นห้องพักอะเนาะสัก เป็นรีสอร์ทเล็กๆสักสองสามห้องอย่างเงี้ยตรงนี้เหมาะมากค่ะ ลูกค้า ด้านหลังจะเป็นวิวเขาซึ่งเป็นตีนเขาใหญ่เนาะ แล้วที่ดินตรงนี้นะคะ ข้อดีของที่ดินตรงนี้ก็คือด้านหน้านะคะ จะติดกับ อานาข้าว ซึ่งไม่มีอะไรกั้นเลย มันจะทำให้อากาศโปร่งมากค่ะ ค่ะ ทุกแปลงนะคะ เราจะล้อมรั้วคอกม้าซึ่งแบบนี้นะคะ ตอนนี้เรากำลัง เตรียมการที่จะเปิดขายแล้วเร็วๆนี้นะคะ ลูกค้า เลขข้อดีอีกอย่างนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ด้านหลังไม่ใช่ทางตันนะ ด้านหลังก็คือไปสุดแปลงที่ดินจะวนออกได้อีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกอย่างนะคะ ลูกค้า ค่ะ แล้วจะเห็นได้ว่าที่ดินตรงนี้นะคะ มันเป็นองศาที่ เขาได้สวยมากค่ะ ก็คือไม่ใกล้และไม่ไกลเขาจนเกินไปนะคะ แล้วเราก็จะเห็นวิวเขาที่สวยอะค่ะ ถ้าลูกค้าคนใดสนใจนะคะ ถ้าอยากเป็นเจ้าของจับจองที่ดินตรงนี้นะคะ ถ้ายังไงติดต่อติ๊กมาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันเปิดโครงการขายเรามาจองกันเนาะ สะดวกโทรหาติ๊กได้เลยนะคะ add ไลน์กันไว้นะคะ add ไลน์กันไว้ add เบอร์โทรนะคะไลน์ก็จะขึ้นเลยค่ะ 0847217673 นะคะ